วันนี้เราจะมารีวิวเจาะลึก All New Click 160 ขุมพลัง 4 วาล์วเครื่องยนต์ ESP พันจะเป็นอย่างไรเราสามารถไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Bell Ksr นะครับผมก็เปิดตัวไปกันแล้วนะครับกับ Honda All New Click 160 มากับคอนเซ็ปต์ที่ว่า The Alpha of Speed นำหน้าอย่างจ่าฝูงนะครับกับ สปอร์ต A.T รุ่นใหม่นะครับผมจากค่ายไทย Honda นะครับผมบอกเลยว่า Honda All New Click 160 ตัวนี้นะครับผมได้ทำการปรับเปลี่ยนรูปทรงใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมจะเรียกว่า เป็นตัวใหม่กว่าตัว 150 ก็ไม่ได้นะครับผมว่าใช้เครื่องยนต์คนละ generation กันโอ้โหผมบอกเลยว่าครั้งแรกนะผมที่ผมได้รถคันนี้มา Honda ค่อนข้างทำมาสวยเลยแล้วก็รูปทรงต่างๆเนี่ยที่ Honda ได้ทำการปรับเปลี่ยนมาจากตัว 150 เนี่ยคือตัวนี้นะครับผมคือเรียกได้ว่าปรับเปลี่ยนทั้งคันเลยดีกว่านะถ้าจากรูปทรงที่เพื่อนๆดูกันตอนนี้คือเพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้มีการปรับเปลี่ยนนะครับผมใหม่เลยนะผมเรียกว่าตรงนี้คือแบบเหมือนจะทำให้แบบค่อนข้างที่จะใหญ่ขึ้นนะผมแล้วก็โฉบเฉี่ยวดุดันกว่าเดิมไฟหน้าเนี่ยคือเขาจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะตัวนี้จะเป็น Full LED แบบเต็มระบบเลยนะผมรวมถึงไฟเลี้ยวด้วยนะไฟเลี้ยวตัวนี้คือจะเป็น LED เหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะผมเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นว่าไฟหน้านะผมโอ้โหสีแบบสว่างเลยคือบอกเลยถ้าขี่กลางคืนเนี่ยนะครับผมหมดปัญหาเลยนะผมเรื่องความมืดนะบอกเลยว่าโคตรสว่างนะครับลองดูไฟเลี้ยวนะเพื่อนๆนี่ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับผมนี่ไฟเลี้ยวขวาเป็นไง เป็นไงนะผมคือชัดเจนนะผมบอกเลยว่ามันเป็น LED ไม่ใช่เท่าแต่ว่าเป็น LED แค่ข้างหน้านะผมรวมถึงไฟท้ายกันด้วยนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆจะเห็นว่าคือไฟท้ายนะผมออกแบบใหม่นะผมเป็น Full LED เลยนะครับดูถึงไฟเลี้ยวซ้ายนะครับผมแล้วก็ไฟเลี้ยวขวานะครับผมแล้วก็ไฟเบรก นะครับผมซึ่งตัวนี้นะ Honda นะครับได้ออกแบบ Honda All New Click 160 นะครับมาทั้งหมดด้วยกัน 2 ตัวนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับเป็น ABS นะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับว่า ABS ดีกว่าเบรกธรรมดาอย่างไรนะครับผมก็คือตัวนี้อาจจะเป็น ABS แล้วก็ส่วนตัวธรรมดาเนี่ยนะครับจะเป็น Combine Brake นะครับผม Combine Brake หน้าที่การทำงานเนี่ยคือเราเบรกหน้าใช่ไหมครับเบรกหน้าก็คือจะเบรกในส่วนหน้าแต่ถ้าเรา กำเบรกหลังนะครับผมก็คือมันจะมีลูกสูบอีกตัวหนึ่งนะครับผมอยู่ที่ปั๊มจะทำหน้าที่คือเบรกหลังแล้วก็เบรกที่เบรกหน้าด้วยนะครับผมถ้าเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกคือเอาง่ายๆคือเหมือนกับว่าเราเบรกหลังมันจะไม่เบรกหลังอย่างเดียวมันจะช่วยเบรกหน้าด้วยอีกส่วนหนึ่งนะผมก็เพิ่มความปลอดภัยดีกว่าระบบเบรกแบบธรรมดานะครับผมเพื่อนๆสังเกตง่ายๆเลยนะครับก็คือถ้าเป็นตัว ABS อ่ะจะเป็นล้อทองนะครับผมแล้วก็จะมีโลโก้สีทองเนี่ยซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นโลโก้ emblem สีทองนะครับบ่งบอกว่าเป็นตัวท็อปนะเรียกว่าง่ายๆก็คือเรียกเป็นตัวท็อปนั่นแหละนะถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยตัวนี้จะ emblem จะเป็นสีเงินแบบปกตินะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องสีของเจ้าตัว Honda All New Click 160 เนี่ยนะครับก็คือ ตัวในตัว standard นะผมจะมีทั้งหมดด้วยกัน 3 สีนะก็คือ1สีดำ Magnetic Black นะผมเป็นสีดำด้านนะผมแล้วก็เป็นสีแดง Furious Red นะครับผมแล้วก็สีขาวนะครับผมเป็น Crystal White นะครับโอ้โห Honda ตั้งชื่อมาซักน่ารักเลยนะผมในส่วนของตัวที่เป็น ABS นะครับผมที่เป็นตัว gen ของล้อทองนะครับก็คือ 1 เลยก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นสีขาว Crystal White นะครับผมแล้วก็เป็นสีดำด้านนะครับ Magnetic Black นะครับเอาง่ายๆเลยนะจำง่ายๆเลยนะครับชอบสีไหนก็เพื่อนๆชอบเอาแต่ผมว่าสีขาวนี่ก็สวยดีนะคือผมชอบนะครับกับคอนเซปต์ของ Honda ที่ว่านำหน้าอย่างจ่าฝูงความเป็นจ่าฝูงความเป็นผู้นำนะครับผมคือรูปทรงเนี่ยออกมาค่อนข้างที่จะเท่ดุดันเลยนะครับกับตัวเจ้า สปอร์ต A.T ของ Honda ตัวนี้นะผมความแรงที่แบบไม่มีใครตามทันนะผมรวมถึงเครื่องยนต์นะครับที่เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดก็ในส่วนของมาตรวัดนะครับผมดิจิตอลนะครับผมเป็น Full LCD นะครับผมก็นะผมระบบกุญแจนะครับตัวนี้เป็นแบบ keyless นะครับผมก็คือง่ายๆก็คือไม่ต้องใช้กุญแจนะครับผมก็สามารถเรียกรถตัวเองได้เลย นี่นะครับผม นี่ไฟเลี้ยวขึ้นด้วยซึ่งบอกได้เลยว่า Honda ค่อนข้างที่จะทำมาครบนะครับผมก็คือตรงนี้ก็เป็น ABS ไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาไฟสูงสัญญาณหัวฉีดสัญญาณน้ำระบบ idling stop battery นะครับก็คือ idling stop ก็คือตัวนี้นะครับเมื่อเรากดเข้าไป ตัวนี้ก็คือจะทำงานทันทีเลขไมล์นะครับเป็นดิจิตอลเกจวัดน้ำมันก็เป็นดิจิตอลเหมือนกันนะครับผมก็มีความคล้ายกับ Honda Click 150 อยู่นะครับผมก็นี่ก็คือเลขกิโลที่วิ่งไปทั้งหมดนะ812กิโลเราสามารถปรับตรงนี้ได้ นะครับตรงนี้เป็น trip A นะครับเมื่อออกทริปแบบนี้215 trip B นะครับผมแล้วก็ Average นะครับตัวนี้ก็คือเป็นอัตราเฉลี่ยการบริโภคน้ำมันของ Honda All New Click 160 นะครับผมคือ Honda เคลมเอาไว้ที่ 46 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมอันนี้คือผมน่าจะขี่เร็วไปหน่อยนะก็เหลือ 35.9 นะครับแรงดันแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ก็คือเป็นปกตินะครับของ 12.5 เนี่ย 12.5 โวลต์นะบอกเวลาชัดเจนนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะผมจะเป็นดิจิตอลเลยนะครับตัวนี้มาพูดถึงในส่วนของเครื่องยนต์เจ้า Honda All New Click 160 กันบ้างดีกว่านะครับผมเพื่อนๆจะเห็นกันดีว่านะครับสัญลักษณ์ตรงนี้จะมีคำว่า ESP พัดตัวนี้นะครับจะเป็นรหัสบอกเลยว่าตัวนี้นะครับเป็นเทคโนโลยีของ Honda เลยนะครับตัวนี้พัฒนามาจาก ESP นะถ้าเพื่อนๆจะรู้จักกันดีในส่วนของ Honda ที่เป็นรถ automatic ของ Honda นะก็คือจะอยู่ในระบบ ESP นะครับในรุ่นใหม่ๆนะครับเช่น Scoopy i นะครับเป็นต้นหรือ Honda Click แต่ตัวนี้คือเป็น ESP Plus ESP Plus เนี่ยคือย่อมาจาก Enhanced Smart Power นะครับผมแล้วก็ Plus ก็คือบวกก็คือขึ้นไปอีกนะครับผมคือเทคโนโลยีของ ESP Plus เนี่ยมันจะเข้ามาคือการฉีดน้ำมันของใต้ลูกสูบใต้กระโปรงลูกสูบนะก็คือทำให้เครื่องลูกสูบไม่ร้อนแน่นอนนะครับผมนี่ก็คือเทคโนโลยีตัวนี้ก็คือง่ายๆคือยกมาจากรุ่นพี่ตัวใหญ่ๆมาเลยนะมาใส่ในรถเล็กของเรานะครับผมแล้วก็เรื่องเครื่องยนต์นะครับตัวนี้อัปเกรดจาก 150 cc 2 วาล์วนะครับเป็น 157 cc 4 วาล์วระบบ PGM FI โปรแกรม Fuel Injection นะครับ 4 วาล์วใช้เครื่องยนต์แบบ SOHC Single Overhead Camshaft ก็คือแคมเดี่ยวนั่นเองนะครับแต่ระบบเป็น 4 วาล์วนะครับโอ้โหผมบอกเลยว่าเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะแรงนะครับเดิมๆคือแรงอยู่แล้วเพื่อนๆลองคิดดูว่าถ้าพาไปปรับแต่งเนี่ยมันจะแรงขึ้นอีกสักเท่าไหร่นะครับผมว่าคุ้มค่านะครับกับ เครื่องยนต์สเปคตัวนี้ที่ Honda ให้มากับ สปอร์ต A.T นะครับผมนำหน้าอย่างจ่าฝูงนะครับของเจ้า Honda All New Click 160 คันนี้นะครับแล้วก็โช้คหลังนะครับตัวนี้ความสูงนะครับผม เป็น monoshock นะครับก็คือสูง 340 มิลนะครับผมถ้าเป็นคลิกตัว 150 เนี่ยตัวนี้จะสูง 330 นะครับก็คือตัวนี้สูงกว่าเจ้าคลิก 150 อีก 10 มิลนะครับ 10 มิลเท่าไหร่ก็ประมาณนี้ครับไม่เยอะนิดเดียวนะแทบไม่เห็นความแตกต่างแต่ว่าผมมาอยู่ในรถเนี่ยแทบไม่เห็นความแตกต่างถ้าเห็นแบบนี้ก็เหมือนจะเยอะนะแต่จริงๆก็ไม่เยอะมากหรอกระบบ ESP Plus นะครับบอกเลยว่าเป็นขุมพลังที่แรงที่สุดแล้วในสำหรับของรถ AT ของ Honda นะเพื่อนๆจะพูดกันดีว่าเฮ้ยรถมันแรงขึ้นนะแล้วมันจะประหยัดขึ้นด้วยนะครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับแต่รถคันนี้มันเป็นไปได้นะครับของ Honda เพราะว่าผมเทสทดสอบมาแล้วนะครับ1ถังนะครับ 5.5 ลิตรวิ่งได้เกิน 200 กิโลบวกเลยในความเร็วที่ยืนพื้นกัน 110 120 หมดปอกนะผม test มาแล้วสบายมากนะครับเติม 95 นะครับขนาดน้ำมันแพงนะครับคือเราบิดหมดปอกเนี่ยน้ำมันก็ยังตกลิตรละบาทนะนี่คืออยู่ในช่วงน้ำมันที่ลิตรละ 40 บาทนะครับแต่ถ้าไปอยู่ในลิตรที่ 20 กว่าปลายๆเนี่ยเหมือนสมัยก่อนเนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้โหน่าจะตกประมาณสักแบบ2กิโล1บาทหรือว่า2โลกว่า1บาทนี่แหละแล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะสมมุติเดินทางไกลแบบนี้อุ้ยแบตหมดทำไงดีโอ้โห Honda All New Click นะผมจัดมาให้นะผมก็คือง่ายๆเวลาเราเปิดนะ เราดูอย่างนี้มันจะมีตัวนี้ให้เปิดเรากดปุ๊บ เปิดแล้วนะครับอันนี้ก็เปิดแล้วหนึ่งที่นะครับยังไม่สะใจใช่ไหม อีกหนึ่งระบบชักใหญ่นะครับค่อนข้างที่จะใส่โทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะผมลงไปได้นะครับแบบจมหายไปเลยนี่คือปิดปุ๊บเพื่อนๆจะเห็นไหมจะมีช่อง USB นะครับผมตัวนี้เป็น USB Type A โหแบบนี้นะครับผมน่าจะเป็นกันทุกรุ่นนะครับผมก็คือเสียบเข้าไปเสียบเข้าไปนะครับผมจบถึงคราวนี้นะครับเวลาเราชาร์จก็ประมาณนี้เลยนะครับเราเสียบปุ๊บ นะครับ ทำไมมันยังไม่ชาร์จอ่ะพี่อ๋อเปิดกุญแจก่อนสิครับ เปิดกุญแจก่อนปุ๊บ เปิดกุญแจนะครับผมเรียบร้อยชาร์จแล้วนะในส่วนของประกับนะผมก็ตัวนี้เป็นพิมพ์นิยมของ Honda เลยนะผมดูทรงแบบสปอร์ตนะตัวนี้ก็คือไฟหรี่นะอันนี้ก็คือไฟสูงนะตัวนี้คือแต่โอ้โหดังจังเลยตกใจหมดนะครับก็ แต่นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาระบบ idling stop ก็คือเอาง่ายๆเหมือนว่าเวลาเราจอดไฟแดงเนี่ยก็คือถ้าเรากดตัวนี้ทำงานใช่ไหมครับกดให้มันขึ้น A แบบเนี้ยนะครับรถมันจะดับนะครับภายในตรงวัดเวลา5 วินาทีพอเราจอดรถปุ๊บ5 วิรถจะดับเลยนะครับแต่ถ้าไม่ต้องการใช้เราก็ปิดนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นสตาร์ทไฟฟ้านะครับผมแล้วก็มาด้วยกับประกับ2สายนะครับผมก็คือดึงไปและดึงกลับนับนุ่มนวลแน่นอนนะครับแล้วก็พูดถึงความเร็วของรถคันนี้นะผมพาไปทดสอบแล้วนะผมก็คือ Honda เคลมไว้ที่ 128 ถึง 129 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมครับก็คือคันนี้ผมทำได้ 128 เลยนะพอวิ่งไปถึง 128 เนี่ยมันจะอาการรถมันจะเรียกว่าตัดแล้วนะครับคือภาษาบ้านๆภาษาเด็กเราเนี่ยคือรถตัดรถตัดก็คือง่ายๆหมดนะครับก็คือถ้าเราไปทำการ modify อีกรถก็จะวิ่งได้มากกว่านี้อีกแต่บอกเลยว่าเดิมๆก็แรงอยู่แล้วมากับล้อนะครับที่ดีไซน์ใหม่ที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิมนะครับบอกเลยว่าล้อตัวนี้เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับผม เป็นก้าน Y 5 ก้านนะเพื่อนๆจะสังเกตดูนะครับตรงนี้จะเป็นก้าน Y 1 2 3 4 5นะครับผมแล้วก็เป็นสีโดดเด่นด้วยสีทองนะครับก็คือยางหน้าเนี่ยบอกเลยว่ารัดด้วยยางขนาด 100/80 14 นิ้วระบบเบรกนะครับผมตัวล่างนะครับผมใช้เป็น Nissin นะครับ1 pot เล็กนะครับผมมากันด้วย ABS นะครับตัวนี้เพื่อนๆจะถามว่าเฮ้ยพี่ ABS มันคืออะไรนะครับก็คือนี่เพื่อนๆดูเพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมครับว่าไอร่องนะครับตรงนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวไว้จับสัญญาณของ ABS ตัวนี้นะครับผมระบบเบรกของ ABS ที่ Honda ให้มากับ Honda All New Click 160 เนี่ยเป็น ABS นะครับสำหรับตัวท็อปนะครับก็คือผมจะเปรียบให้ดูนะครับคือพอเรากำเบรกบนหมดใช่ไหมครับ แล้วก็คราวนี้มันจะจับนะครับมันจะจับจานแบบนี้เลยเอาง่ายๆก็คือไม่ทำให้ล้อมันล็อกนั่นเองนะผมจากการทดสอบของผมนะผมกำแบบอย่างแรงเลยนะเพื่อนๆเห็นเลยว่าล้อมันไม่สะบัดนะครับคือล้อเนี่ยจะแบบคือมันจะอยู่กับที่เลยนะถ้าเพื่อนๆขับตัวที่เป็นรถ ABS เนี่ยเพื่อนๆพอกำเบรกแรงๆปุ๊บนะเพื่อนๆจะรู้สึกได้ว่าเลยปั๊มเบรกมันจะทำงานแบบนี้ นะครับอันนี้คือผมเปรียบแบบง่ายๆให้ดูนะเผื่อบางคนไม่เข้าใจนะว่า ABS มันคืออะไรนะส่วนล้อหลังเนี่ยเป็นระบบเบรกธรรมดาอยู่นะครับก็คือซึ่งถ้าเราขับมาเร็วๆแล้วเรากำเบรกซ้ายอย่างแรงนะครับล้อบัดเลยนะครับก็คือภาษาการก็คือล้อยังไงล้อลื่นอ่ะล้อลื่นล้อฟรีอ่ะส่วนของล้อหลังเนี่ยนะครับผมก็จะให้ปั๊ม Nissin นะครับผม1 pot นะครับลูกสูบโตนะครับมาจากโรงงานเลยนะครับเอาง่ายๆคือเบรกอยู่แน่นอนนะแล้วก็ยางหลังนะครับผมรัดด้วย 120/70 ขอบ 14 นิ้วบอกเลยว่าล้อ 14 นิ้วนะครับยางหาได้นะครับมีทุกค่ายแน่นอนสวิงอาร์มนะครับผมหล่อขึ้นมาใหม่นะครับสำหรับ Honda All New Click 160 จริงๆเลยนะครับผมแล้วก็เป็นระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะผมท่อไอเสียออกแบบใหม่นะครับผมให้มีเสียงเงียบกว่าเดิมนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ABS นะครับล้อหลังตัวนี้จะเป็นดิสเบรกนะครับต่างกับตัวธรรมดานะครับที่จะเป็นดัมเบรกนะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่มี ABS หลังนะครับมีแต่ ABS หน้านะครับคือเนี่ยจากการทดสอบนะครับของเบรก ABS นะเพื่อนๆจะเห็นว่าคือผมอาจจะกำเบรกหน้านะครับอย่างสุดแรงเลยนะครับเป็นไงคือง่ายๆคือผมกล้ามั่นใจเลยว่าผมกำเบรกหน้าแล้วผมจะไม่เอาเท้าสองข้างลงที่พื้นด้วยนะครับเพื่อแบบประคองว่าเราจะล้มอะไรเนี่ยผมก็ขับมานะผมก็เลยตีโค้งนิดหน่อยแล้วผมก็กำเบรกซ้ายอย่างสุดแรงเลยพอกำสุดแรงเพื่อนๆจะเห็นไหมว่าจะมีรอยยางนะผมอยู่ตรงที่พื้นนะก็คือเอาง่ายๆคือล้อฟรีในส่วนของปั๊มเบรกบนนะครับตัวนี้ก็เป็นปั๊มนิชชินนะครับผมขวาและซ้ายเลยถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยตัวฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นสายเบรกธรรมดานะแต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มบนแบบมีน้ำมันใช้น้ำมันเลยนะเพื่อไปใช้กับดิสเบรกหลังแล้วก็เรื่องของการพักเท้าเขาเรียกว่าพักเท้าเนาะก็คือการวางเท้าเนี่ยคือ Honda ทำให้มันกว้างขึ้นนะครับแต่ส่วนความยาวเนี่ยยังเหมือนเดิมนะก็คือเท้าเราเนี่ยคือจะสามารถแบบวางขาได้พอดีนะก็คือถ้าเราเลี้ยวอะไรเนี่ยก็คือมันจะไม่ชนนะครับก็คือเป๊ะหมดเลยแต่ถ้าคนที่สูงกว่านี้หน่อยนะครับอาจจะมีการชนขึ้นบ้างนะครับบอกเลยว่าความจุนะครับของ U-Box ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 18 ลิตรกันเลยทีเดียวแต่สามารถใส่หมวกกันน็อกขนาดเล็กได้1ใบนะครับแต่ว่าไม่สามารถใส่หมวกกันน็อกขนาดเต็มใบได้นะครับผม ก็คำว่าคลิกอะเนาะคือคำว่าคลิกอะก็คือ Honda เขาจะใช้รหัสคำว่าคลิกก็คือต้องอยู่ในทรงประมาณนี้อยู่แล้วในส่วนของถังน้ำมันนะครับตัวนี้จุได้ถึง 5.5 ลิตรกันเลยทีเดียวนะครับ Honda เคลมมาว่าสามารถเติม 95 91 และ E20 ได้นะครับผมส่วนตัวผมนะครับถ้าไม่ได้เอาไปซิ่งหรือไปอะไรนะครับน้ำมัน E20 ก็เพียงพอแล้วสำหรับการขี่ใช้งานขี่ใกล้ๆแบบนี้นะครับถือว่าเพียงพอนะครับตัวนี้ตรงนี้เป็นตัวหม้อพักน้ำนะครับก็หาอะไรนะครับมาจิ้มเอาตรงนี้นะครับเราก็สามารถใช้นิ้วนับงัดขึ้นมาได้เลยนะครับแล้วก็เปิดนะครับง่ายเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นสำหรับคูเลนต์นะครับผมก็คือน้ำหล่อเย็นนั่นแหละนะครับนี่นะครับ ง่ายๆเลยนะก็ถามเอ้าพี่แล้วแบตเตอรี่ล่ะแบตเตอรี่อยู่ตรงไหนนี่แบตเตอรี่นะครับอยู่ข้างนอกนี่เลยนะครับในส่วนของแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับผมก็ง่ายๆก็คือถ้าแบตเตอรี่ไม่อยู่ใต้เบาะใช่ไหมครับหรือว่าเราทำกุญแจหายอะไรเนี่ยก็คือเราไม่ต้องเปิดเบาะนะครับจะอยู่ตรงนี้เลยตรงนี้แกะง่ายมากนะครับเราจะตั้งวาล์วก็คือสามารถแกะตรงนี้ได้เลยเราก็สามารถเปิดตรงนี้ใช้มือเปิดได้เลยนะครับใช้มือเปิดได้เลยนะครับแล้วก็เราใช้ตัวเจ้าไม้ไอติมตัวนี้นะครับที่เป็นภาษาบ้านๆเขาเรียกกันนะมันก็จะเปิดได้เลยเดี๋ยวเพื่อนๆฟังเสียงดูนะมันจะได้เสียงดังแป๊กนะครับฟังดูนะ 1 2 3อ่ะ เดี๋ยวฟังกันนะครับ1 2 3นะครับเห็นไหม นี่ก็คือเปิดได้เลย เราจะสามารถเปิดเบาะนะครับแล้วก็เอาเครื่องมือไขควงนะครับในตัวนี้นะครับไขควงแล้วก็มาเปิดเจ้าแบตเตอรี่ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมส่วนตัวถังนะครับของ Honda All New Click 160 ตัวนี้นะครับ Honda ใช้เป็นระบบแบบ ESAF นะครับผมตัวถังในระบบตัวนี้ก็คือง่ายๆก็คือจะอยู่ใต้นับอยู่ใต้ตัวเฟรมพวกนี้เลยก็คือง่ายๆคือแข็งแรงขึ้นนะครับและเบาขึ้นนะครับก็คือจะช่วยในการทรงตัวนะครับในเครื่องยนต์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับคือดีขึ้นแน่นอนนะครับจากการที่ผมทดสอบมาแล้วนะผมขี่ไปในระยะทางเกิน200กิโลบวกแล้วนะผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะขี่สบายนะครับสำหรับ สปอร์ต A.T ตัวนี้นะครับ บอกเลยนะครับว่าน้ำหนักของเจ้าตัว standard เนี่ยอยู่ที่116กิโลนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น ABS น้ำหนักอยู่ที่118กิโลกรัมนะครับหนักกว่าแค่2กิโลเองนะครับก็เดี๋ยวไปดูการขับขี่ของ New Click 160 กันดีกว่านะครับว่าการทรงตัวของเจ้าตัว160 ตัวนี้นะครับว่ามันจะคล่องตัวหรือเปล่าขับยากหรือเปล่านะครับผมบอกเลยว่า ผมขับขี่มาแล้วนะดีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเพื่อนๆไปรับชมกันพร้อมๆกับผมกันดีกว่าครับผมไป
โอเคนะครับ เดี๋ยวจะเป็นการทดสอบนะครับของเจ้า Honda All New Click 160 นะครับผม ผมจะมีมุมมองให้ดูทั้งหมด2มุมนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมีมุมนะผมขวาล่างนะจะเป็นการขับขี่ของผมนะผมก็ใส่ถุงมือใส่รองเท้าให้เรียบร้อย แม้ผมบอกแล้วมันเป็นการคล่องตัวดีนะถ้านั่งถือว่านั่งสบายนับนั่งสบาย นั่งสบายมาก นี่เลยครับ สปอร์ต A.T นะครับผมของ Honda All New Click 160 นะครับผมขุมพลัง4วาล์วนะครับผม แรงสุดแล้วนะครับผมในคลาส 150 cc นะครับ นะ แรงกว่าตัว 152 วาล์วของคลิก 150 นะครับ เยอะเลย นะครับแรงกว่าเยอะเลยแต่ผมเร่งแป๊บเดียวยัง 70-80 เลย นะ ส่งตัวดีเยี่ยมนะครับ นะเวลาเลี้ยวขวาก็เปิดไฟเลี้ยวขวาด้วยนะครับ ต่อไปนะครับตากล้องจะเร่งความเร็วแล้ว
เร่งแล้วนะครับ 100แล้ว สั้นๆนะ104 107 108 109 111 113 112นะครับ113ถือว่าเป็นความเร็วที่แบบขึ้นเร็วนะครับ Honda คันเคมเจ้า Honda All New Click 160 ไว้ที่128กิโลเมตรถึง129กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งคันนี้ ทำถึงครับ มีลูกใหญ่ลูกใหญ่ลูกใหญ่เดี๋ยวเบรกนะเอาดูมือผมนะนี่ผมกำซ้ายนะนี่กำขวานะ1 2 3เห็นไหม ABS ทำงาน นี่คือข้อดีของเบรก ABS นะแต่ถ้าผมซัดซ้ายปุ๊บ นี่จะ <laughs> มันจะล้อมันล็อกอ่ะคือถ้าผมซัดโค้งมานะครับผมล้อก็จะล็อกเลยถ้าเรากำเบรกซ้ายแบบแรงๆอ่ะนะคิดดูว่าถ้าเป็นเบรกปกติแล้วไปอยู่ด้านหน้านะถ้าเรากำแรงๆแบบ เมื่อกี้มันจะ ล็อกนะครับล้อจะล็อกเลย เดี๋ยวผมเข้าโค้งซ้ายแล้วให้ดูอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะกำเบรกซ้ายนะอย่างแรงเลยนะ ดูนะ1 2 3มันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยมันอย่างนี้เลยโอเคนะครับผมก็การขับขี่นะ riding scene น่าจะอยู่ก็ประมาณนี้นะครับ
โอเคนะผมก็จบกันไปแล้วสำหรับการ full รีวิวนะผมแล้วก็ขับขี่ให้ดูนะว่าการทรงตัวนะของ Honda All New Click 160 นะเป็นอย่างไรนะส่วนตัวสำหรับผมนะผมคิดว่าดีเลยนะครับค่อนข้างที่ทำมาเป็น รถที่แบบใช้งานง่ายนะผมคล่องตัวง่ายไหมเพื่อนๆจะเห็นในคลิปที่ผมขับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือกระโดดเนินอะไรพวกเนี้ยคือค่อนข้างที่ออกมาดีเลยนะครับผมความสปอร์ตนะครับที่ไม่มีใครตามทันนะครับผมรูปทรงที่เท่ดุดันนะครับผม โคตรชอบเลยนะสำหรับ Honda All New Click 160 คันนี้นะครับความเป็นสปอร์ตนะความเป็นจ่าฝูงนะก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับสำหรับ Honda All New Click 160 คันนี้นะเพื่อนๆสามารถหาซื้อหรือไปจองกันได้ที่ Honda Wing Center ใกล้บ้านหรือว่าร้านที่ขายรถจักรยานยนต์ Honda ได้เลยนะครับผมอย่าลืมนะครับตัว standard นะอยู่ที่ราคา 63,500 บาทนะครับผมแล้วก็ตัว ABS ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 69,900 บาทเท่านั้นนะครับผม The Alpha of Speed นำหน้าอย่างจ่าฝูง สวัสดีครับ